สวัสดีครับผม ในวันนี้ ผมจะพามาหาของอร่อยกินนะครับผม ในย่านจุฬานี่แหละครับ ตอนนี้เดินจากมาบุญครองนะครับผมเดินเข้าไป
จากที่ผมเดิน เข้าไปในมาบุญครองนะ
จะผ่าน
ร้าน ดง
มหาลัยจุฬานะครับผมไปซอยจุฬาจะเป็น
ร้านที่แบบว่า
ตลาด
ทำเหมือนในเกมอ่ะหาทางเข้าทางออก
สวนหลวงสแควร์นะครับผม
แล้วตอนจ่ายตังค์รับเงินนะครับผม
แถวย่านจุฬาครับมาหลังมาบุญครอง
หาแคชเชียร์
ถามตุ๊กตุ๊ก
เพื่อที่จะจ่ายเงินให้ได้
แท็กซี่หรือว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับผมเขารู้หมด
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไป หาอะไรกิน
นะครับผมว่า
นะครับฝนก็ตก
ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ๊ฝนนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ
ตอนนี้ ไปหาของกินอยู่นะครับผม
เขารู้กันหมดเลย ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกที
เป็นย่านชุมชนเก่านะครับ แถวจุฬานะครับ
ตอนนี้เดินเราเจอ
ผมบอกเลยว่าอร่อยจริงๆครับร้านนี้ครับ
ไปจุฬาแล้วนะ ครับนี่ครับขนมที่ซื้อมา
แนะนำเลยครับของอร่อยนะครับผม
จาก
อันนี้ของซื้อมาจากในดงกินะครับผม
อะไรล่ะร้านดงกิอะไร
ร้านเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ
เดี๋ยวใกล้จะถึงร้านว่าจะไปหาอะไรกินนะครับผมแค่นี้ก่อน
ที่เป็น signature นะครับผมอร่อยจริงๆครับ เป็น
ครับ
อะไรที่สุดยอดมากแล้วก็มีเกาเหลา
ถึงแล้วนะครับผม
สามหมู
ไปข้างหน้า
สามหมูมันมีหมูกรอบ หมูหมักแล้วก็ ซี่โครงหมูเล้งอะไรเงี้ยผมอร่อยอร่อยจริงครับผม แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ราคา สมราคาอร่อยได้เยอะด้วย ครับผม ครับพอเดินเข้ามาผมเห็นอันนี้สะดุดตาผมเป็นตึก คล้ายๆแบบ บ้านโบราณแบบในญี่ปุ่นหรือแบบทรงไทยอะไรเนี่ยสวยดีครับก็เลยถ่ายไว้
แล้วผมก็มาถึงนะผมกับร้านนี่ครับผม
นี่ตอนนี้ผมเดินมาถึงแล้วนะผมกับร้าน
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ นี่
เจ๊ฝนคั่วไก่นะครับผมั
แล้วคร บ
อร่อยจริงๆครับการันตีเลยแล้วไม่แพงด้วยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองกินให้ดู ร้านเขาขายดีนะครับ ลูกค้าก็เยอะ แต่เขาทำเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วก็ทำเร็วมากยอมรับว่ามืออาชีพจริงๆครับผม ผมปรุงนิดเดียวครับอย่างละหน่อยเองครับแค่ปรุงพอ จริงๆแล้วรสชาติก็ดีอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือคั่วไก่นะผมเป็นเส้นใหญ่นะครับ อร่อยครับ ผมใส่แค่ซอสพริกนะครับ ร้อนๆเลยครับผมนุ่มอร่อยรสชาติดีมาก นะครับ อันนี้คือแคบหมูกรอบกรุบเลยแหละ ใหม่ๆกรอบๆอร่อย
ว่าอยู่เสียงอะไร
หมดไปหนึ่งแล้วครับ ให้เยอะนะครับ ดูเลยครับ โอ้โห เต็มชามอ่ะ คือตักกินแล้วตักกินอีกก็ยังไม่หมดสักที มันเยอะครับ โอ้โห มันชิ้นใหญ่ๆเป้งๆแบบ ตักกินยังไม่หมดสักทีอ่ะ มันเหมือนแบบ มันแบบ เอ้ย ทำไมให้เยอะจังนะครับ คุ้มครับ ไม่แพงนะครับผมในราคา ชาม 60 บาท เต็มชาม เต็มชามจริงๆครับ แล้วกรุงเทพไม่น่าเชื่อว่ามันจะถูกขนาดนี้นะครับผม แล้วเป็นร้านดังแล้วก็รสชาติแบบ อร่อยอ่ะ ครับผม น้ำชาในเหยือกเนี่ย คือกินฟรีนะครับ กินหมดเหยือกเขาก็ไม่ว่านะครับผม คือแบบ เดินมาแบบ ร้อนๆเหนื่อยๆครับ ผมเดินมาไกลนะ ผมกินหมดเหยือกเลย นะครับ ตักน้ำแข็งฟรีอะไรฟรี น้ำชาฟรี นะครับ แล้วก็นี่ครับ เหลาสามหมู มีหมูกรอบ หมูหมัก หมูนุ่มครับ ซี่โครงหมูเล้งครับ แล้วก็ มีเลือดหมูด้วย แล้วก็ผัก คือไม่ต้องปรุงเลยก็ได้จริงๆครับ ผมปรุงแค่ พริกป่น แล้วก็อย่างอื่นหน่อยๆนะครับ จริงๆรสชาติดีอยู่แล้วนะครับผม ผมกินกัน2อย่างแค่100นิดๆเอง
มันบอกว่ามันจะมามันรำคาญ แล้วที่หนูมาหนูบอกมันปะ
เขาถามครับผมก็เลยบอกว่า เราจะมาสยามเราจะมากินคั่วไก่ครับเขาบอกงั้นเดี๋ยวเจอที่ร้านด้วย
อ่า แสดงว่ามันมานะ
ผมบอกได้เลยว่าย่านเนี่ย คุณมีเงินแค่100กว่าบาทเนี่ย คุณไม่สามารถอิ่มได้ขนาดนี้นะครับผม คุณกินในห้างก็แพงอ่ะ แต่นี่แบบ แล้วร้านดังแบบมันอร่อยจริงๆครับผมยอมรับ แล้วก็เนี่ยนะครับ ผมลงทุนเดินมาแบบ ไกลอ่ะครับ 2 กิโลครับผมเดินมา คุณนั่งตุ๊กๆมาก็ได้ครับผมแต่ถ้าอยากเดินก็ได้เห็นอะไรบ้างนะครับ สวยๆงามๆนะครับผม ตลาดสวนหลวงสแควร์นะครับผมอยู่จุฬาครับ คุณ search หาก็ได้นะครับผม ถาม วินตุ๊กๆหรือว่าแท็กซี่เขารู้จักหมดนะผมว่าร้านคั่วไก่ ชุมชนเก่าจุฬา ร้านเจ๊ฝนนะผมเขารู้จักหมดนะครับ ดังครับชื่อเสียงเขาดังจริงครับ อร่อยด้วย ผมถึงต้องมากินไกลขนาดนี้ผมนี่ตะแคงชามมาดูนะยังไม่หมดนะอีกเยอะเลยนะครับเนี่ย เห็นที่ว่า ต้องขอตัวไปก่อนแล้วผมนะครับ ก็ คลิปนี้คงจะต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะผม ครับขอกินให้อิ่มอร่อยแบบเต็มที่ นะครับผมมีโอกาสจะมาอีกครับ หรือว่าใครอยากมาก็ ใครอยากกินก็มาเลยครับผมนะครับ ดู search เอาก็ได้ครับผมเขารู้จักตามเอาก็ได้เขารู้จัก นะครับ วันนี้เห็นลุงแค่ก็แนะนำร้านนี้คือ สุดยอดจริงครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
เออพี่โต้ อันนี้ไป3-4ตัว